ออกมาใครจะลองไมมเพิ่นก็ครบแล้วเลย เพิ่นขึ้นโค้งอ่าเพิ่นขึ้นโค้งแล้วเพิ่นขึ้นโค้งได้มือหนึ่งเนี่ยไอ้สีสังชังจะสีเข้ามาเพิ่นขึ้นโค้งก่อนงวงคุ้ยเขาป่อยกับสบายดีสบายดีพี่น้องเบิ่อนสุขสุขคนเนาะเบิ่อนสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ ครับสวัสดีพี่น้องทางคลองไทยอีกแล้วครับผมาพ่อกับช่องยูทูบของวัวเวียงชายใจกันร้อยพี่น้องเลยมีสองขึีนเก้าขึ้นเริ่มนอกพี่น้องนอกเพิ่มเติมกันยังอยู่กับน้องๆน้องลาวเพิ่ลขึ้นไปใส่รบคางให้น้องแฉล่บพี่น้องเลยน้องลาวก็เจ็บเนท้าทองแต่ว่าเพิ่ลเศร้าแล้วเพิ้ลเวียงถามเพิ่ลเพิ่ลเลยช่วยตัวนี้ไปก่อนโอเคพี่น้องเพื่อเป็นการเตรียมลาเดี๋ยวเวียงขีดไปถ่ายพรอมีพี่น้องเบิ่ื้องนั้นเนาะ กลับมาทางนี้อีกนี่แหละพี่น้องไอทีวะหมาเวียงไทยแต่พอแม่พี่นออ้องเบิ้งก็คือว่าเป็นเห็ดแล้วมือหนีน้อพี่น้องเนาะกบไม้เพิ่นถือว่าเพิ่นได้คนชี้มือไงคกบไม้มเกลือไม้เกลือเพื่อนน้องจ้อยมือเดียวแล้วเลยน้องดามยิงอยู่เต็งนี่นแต่ว,ว่าเพิ่นคนมาพบกันเลยก็ที่เป็น นสบายดีด้วยบอสยังไงเหนือน่อยว่าจากเมือเดี๋ยวก็ถ่ายจบคลิปนี้ก่อนเจ้าเด้ที่เมือแล้วพร้อมกันแล้วกับเจ้าจานโอเมือแดับบอสเมือแล้วโอ้เมือกบอสกันเนาะน้องไงทางน้องดาวนี่เป็นขอบบ้อนี่คือจบมุมหลังคาเนาะเมนเมนเป็นโคมเนี่ยคือนั่นแหละบ้านพี่น้องเไย มือมาตรฐานนี่เนเาะเป็นขั้นเพิ่นขึ้นแล้วแม่เพิ่นเป็นปุ่มรุ่นวะเมนเรื่องหนังท่านี่อ่าลุงแก้วต้องถ่ายน้องเล้ามือเช้านี่กย่เาราโบได้มา,าจะเลยโบได้ึ้นเพิ่มขึ้น,เ,นเลยเมนเกิดจัดเลยจกดจัดเลยลเลย,ยอ่ะหรือได้เหาอเมนนาคานั่นมันร้างคนมาครบไม้นี่ครับช่างมาไม้นี่ก็เฮ็ดมือเดียวแล้วอืออ้าวช่างมาใช้คือวแท้นะจังได้จังหวะคอยกบเคยเห็นผลที่เกือ เมื่อแเรวก็เพิ่อนนะเมื่อแล้วเพิ่นว่ามาไหมมาไหมเอาเลยกบมือเดียวแล้วเลยบริจาคไม่เป็นพันเซนนี่ได้แม่นพอดแล้วเลยจวดจ้ดเลยพี่น้องเลยนี่ก็คือว่ารถของเงินเจ้าของรถดุดเนาะพี่น้องเนาะเจ้าของรถฟอดเจ้าไปกินมันแก้วเพิ่อนนะบ่เดี๋ยวนี้น่ะค่อยรถผู้คอยไป bờng lau lạng của những thân ích nhìn vô ờ ờ, thế anh kéo nè, này là mình phải theo tài lau lạng của này <laughs> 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 rồi <laughs> <laughs> เฮ็ดของมันนี้เล่นแต่ซูชิเฮ็ดเรื่อยเรยมาเราได้ก็ได้เนี่ยเมนแมนนี่พายทัวอ่ะเนาะบางห้องห้องน้องใช่ละเฮ็ดจิวหัวเด้อบางน่านนอนห้องไหนถามแล้วก่อนเด้อนอนห้องไหนสิเหรอ พ่นรถผู้มิ้งก็จี้ไงพู้แมนรถมิ้งก็จี้ไงพี่น้องเลยนี่กะรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิง่งคือว่าเวียงนี่้ผมมาอัปเดตแต่ละมือนี่ไลายขนาดพี่น้องเลยไลายทิดห่างอยู่กับน้องๆน,นี่จศเนฟซีเพิ่นนั่นพูดเนี่ยพี่น้องเลยคือว่าก่อมาอนี่ก็ได้ลน์เติบแล้วพี่น้องโก้ไลน์เติบ อ๋อมาพี่เพราะผมดื้อออกไปเลยดินบอกน้ำนีเนาะเป็นหัวเพื่อนเพื่อนน้องด่าสบายอีกเตือนหนึ่งน้องละ่ะละด่โดยทางพ่อพรก็ยังมาในเมื่อเลยเนาะยังมาในเมื่อเลยสบายดี้ะปะเออตั้งแต่เอาเข่ามาให้กินพุ่นยังมาในเมื่ออยู่เออ อันนี้ว่ามันนองดาวนึงน,น,น,น้องชายลา,ลานีคำบ่อคำบ่ากับมันบันนนชุกเราเอ่ะมันเปิดมันอราัแย่งจ้แช่นา้าเมื่อเนี่ยการอไนะอ้าบเอาแโมเวชาตอน้อนาแต่นอนแล้วอาบวะอาบแล้วขมือเยเออตะกี้เรา,าอาบเนาะนข้าเจ้าเขาไปคุ้มเรานน่ท่าห้อนกระแป้งไข่เบืองวานเนี่ยข้าเจ้าเขาไปคุ้มเราเราเห็นท่าห้อนกระแป้งเมื่อวานเนี่ยบอ เออเราเห็ดผู้ชาาแล้วเนาะเออเนาะเอ่อปีน้องไงบัดตอนขึ้นแห่งคีร่มโมบอะเนาะตันคื้นแห่งคีร่มะว่ามันนั่นเนาะมันอยู่อันต้นกับป่าไม้นะ ปลาไม่มา,มานี่มันเลยน,นะม,นนนนมันตูนแห้งพดพี่น้องเลยมีงานบอกคือเสียงตู้บุนบุญในวันงานหลอกโอ้พ่นเห็ดแต่๋อที่อดีเนาะนคนท่านนั่นเลขข้าเขาใช่บป้านนันลูกสาวป้าได้แสบเพิ่งไปได้เพิ่นที่มากโกตึงบอก อ๋อทางเงินปู่ทางยาเพิ่นบ่บ้านไหนเพิ่อนอ่ะบ้านเก่งบ้านนักเก่งอ๋อโดยโดยแสดงคนโบได้ไก่กันเป็นได้แสนี่เนาะยังคนเขตเดียวกันอยู่บ้านนักเก่งพี่น้องเอ้ยยังไม่เคยเพิ่นแพงโมกขลวงทางนี้ปะมาจากแท้จากล้านหมเพยจากล้านเออ กินข้าบ่อ๋อเวลาแต่งงานให้กินงัวะขันปลาแล้วกินข้าวอ๋อแบบว่าเขาแต่งเนี่ยกินงัวะขันปาได้ยาห้างกันนี่ต้องเสียข้าวอ๋อมันบอกคือแบบพี่ทางกุไทยพูดเนาะทางกุไทยนี่ไปไปสู้ไปนี่นี่ก็เสียข้าวรู้ไหมเพื่อนวะทางเทิงปุอันใดกันกินง้วะเตี๊ยสตังปีนี้บ่ ยังบ่ยังบ่นั้นเนาะอ๋อขอไว้ก่อนเนาะแต่ว่าผู้ใหญ่ผู้หยังนี่ฮอดกันแล้วเนาะอ้เนกบมีคือกันอือเียโ ใครยีหลอกแบบมาลูกชายสองคนพี่กับชิด้ยเฮือนเบิดอไหร่ในยังนั่นออกมาเห็นช้ำนี่ก็ดีใจเล้เนาะป้าเนาะเพราะว่าแจ้งหน่อยบัดเฮือนน้องช่วยทองมันยังยับขึ้นมาอีก พอม่อยากเข่าห้อนไนเจ้าข่าปะนึกไรเนาะนอนตรงค่ำตรงคืนคือว่านะอันนี้มาอยู่พี่บรรนั่นคือว่าพี่น้องมาเินปกถูนี่แหะก็แม่กบมานอนยเพอเโอ้ตั้งแต่โป่กถูเดีวนี่บ่โอ้มานอนเผาเครื่องเผาคองนี่นะเนาะเครื่องคองกหลายยางคือว่าน่พี่น้อง เลือกนอนพุทธเนบัตินี่สามชีรังนั่นมันนี่เลือกนอนทีแต่ผมมีคนอี่ผุ่นบึนชีรังหาลังพุทธเนต่อไปเนาะจ้อยน้องลาวน้องแซลาน้องรวยทองน้องไม้มานี่ต่อไปทั้งนี้ก็จะว่าบุหงมาจักมาเห็ดหัวได้ีงบ่เออพี่น้องเดียวก็แล้ ใครจะดอกไล่พื้นได้ไฟออกมาเลยตะกี้ยังอุกใจน้ำ่าไฟผ้ามันไกลมันนี้ได้ดึงออกมาเล้ตะกี้แค่แน่แบบเนาะเนาะดูดเพ่นจมื่อนะบ่หนิดูดพ่นจมื่อนได้บ่บ่ดูดน่นเมื่อนอ่ะเจ้าคือบัวครับรถเจ้าออกตันทางเพ่นน่ะ เดดเนเดดเจ้าเนะน,นี่ยคังนงไงนี่เออ่ม่่เดาสิปีก่อนหาสปีเอเมื่อไ,ไ้อ่ันี้เมื่อพี่บ่เออจ้คนมาหึงไหนได้คอยกับได้เห็นจำได้นินอ๋อพี่น้องอีกจก้หาสปีเาาดาบบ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 ่บบบบบคบบ

ว่ารอบๆเบื้องนี้นี่ยลาวสิโบได้เห็ดประตูออกเลยบ่อน้องอ๋อคือว่าะออกท่องเดียวแหนะพ <laughs> ่อบอเอออืมเบื้องพี่น้องเลยเพื่อนข้างเนาะเป็นสีเอาแบบไรโอเสียงตู้หลังแท่นเป็นแต่มวนแท่น บัวบัวหัวกับบเป็นยังเฮือนช่างเฮยเฮ้ออเ้อเอ้อ้อเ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 เ ยังทว่ายังบริตัดอันขอบจังกะซีเท่านั้นเนาะเป็นมืออื่นพูดแนบึง อ๋อเสียงเพลงดังแท้นงานดอกงานดอกเนาะออกแสดงว่างานนี้ก่อนหมู่ไปยักนี่บ่งานแรกบ่ตอนคืนนี้แห้งตึมๆนด้นี่เนาะ โอ้บอสย่านรถใหญ่โอ้บอสย่านรถใหญ่บ่โอ้ใช่เดี๋ยวไปเบิ่งทางน้องจ้อยสะขี้ดินก่อนพี่น้องเลยจคกหน่อยเนาะในจุดนั้นได้นอนดอกมือนีเบิ่ง chạy đây tác ngon ghi ý ngon chạy lê tắc ngon ghi ý ngon à, sao bài đi bắt bà, chú phụ chu khôn rồi sao bài đi rồi men à. anh ta vâng, khoa à, có lên tay bằng ngon chạy thoát thì đình gọn mày có บอกมันมันลงหันมันค pues ุ้งบ่ไรมันลงไปคุ้งบ่ไรมันกระพูนี่เิ่นกระพูเชียนเนี่ยนะมันบ่คือผูมันดูเทือนน้องเลานะเป็นเก่งผูนีู่นี่เิ่นยังมวยนั่นเป็นไรโเ้าอแล้วเนาะโอยเป็นเปลี่ยนเดบลำเบื่อทั้งโตเลยมือนี่นะเป็นหนาวร่จงไดถึงช่วงหนาวหรอะ มาแดงนี่ไปพ่นตู้บ่นหทางวัดเหงาเดีวยวมาแดงจงนีย่ย <c oughs> เงี้กกะมะอื่นตอนเช้ามะอื่นเอามาก่อนกะสะแถวตาคายเพื่อนได้ออกมาแถวตาคายคือน้องดาวสะออกมาใครจะดอกไม้เพื่อนก็นกนครบแล้วเลย เิ่นขึ้นโค้งอ่าเพิ่นขึ้นโค้งแล้วเพิ่นขึ้นโค้งได้มือหนึ่งในไอ้สีชังชังแต่ซีเข้ามาเพิ่นขึ้นโค้ง,ง,นะง,งก่อ <Hello. S 1> น,นง,อง,งัวคุ้ยเขาปล่อยเลยเดือนมันเนี่ยนะลวงพ่อซ่อมดินเพิ่นของน้องไม้นาะอืม <Hello. S 1> นั่นบนดัดพี่น้องเลยแป่นเตอร์เดชเดชลายหายหลวงพอ่อซ่อม ว,ว่า,าเห็นเราเคลียร์ออกมาเคลียร์มาใส่แถวนี้ลาปั๊บมาใส่แถวนี้เลยมันคือฮาไ์ดคอร้ของคัวของน้ำเขาก็บรายชื่อดินเข้ามานะพี่เนาะกว่านั้นเนาะเคีย่ย์ เงินฟังจริงนั่นก็ไอ้เขียดทองเต็มในห้องนั่นกลยแต่ที่เจ้าย่านบ่พอบ่เห็นพรนุษมาทำบิดหน่อย่านบ่พอสิคือนั่นแทพบ่ คือเบิดวาบๆแท้บาดได้เบิ่งไปเบิ่งมาน้ําเดืออีกเนาะคิดว่ายันบ่พอทั้งบ่จิตเพิ่นเนาะคิดว่าสิบ่พอพอจิตเฮยนอ๋อเพิ่นเมื่อแต่อันเพิ่นกบไม้แล้วเพิ่นบ่สร้างพุ่นนอเพิ่นยังนอนอยู่นาอยู่บ่ นอนบนนาประจำบอกคนบ้านไหนน้องใหญ่บ้านตูมคนอยู่บ้านตูมพุทธ<น>อ๋อแต่หน้าเพิ่นอยู่ทางนี้บอกหน้าใกล้หน้าอพา้างเลยโอโโ้คนบ้านตูมนี่ได้หน้าทางนี้หลายคนอ่ะดีเนาะนคิดว่านะ ไก่เตรีมแนวน้องชอยเราสะใส่เ,เดี๋ยวปัดน,นันเป็นขึ้นโคง้งขึ้นยัง้งแล้วได้เอาจัก๊าดุงแก้วมาดูดน้ำขึ้นมาโป้มใส่สืบเหตช่องห้องนอนน,น้องเพียงเนาะในห้องนี้ห้องนี้ทั้งุ่นจิบจงไว้ทั้งหน้าแต่ทั้งดังนี่มาบ,บองเยี่ยมก็ะยาทางด่างน,น,น้องชอยเนาะเอาไป ฮะเอาบ่ทังนั้นนะเม่เอา,าอยากได้บ่เออตะกี้ยไงว่าจะาอ,ยายอยากเห็ดปองเยี่ยมให้อย่าบอมันไกลของน้ำทำเจ้าอยากได้กะสีเห็ดให้โดยจะมีปองเยี่ยมหนึ่งสองสามสามปองปองเยี่ยมนี่มีอยู่สามปอง ประตูวงยืน1 2 3 4ประตูวงยืนสีน่น้องเลยอ่ะพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้กะสีประมาณนี้เนาะพี่น้องกต่มันค้ำแล้วเ,เวียงกะจะได้เดินทางบบดนี้เดินทางยังจ่อยคอยเห็ดกอกแกะไปกระเดกกระหน่อยพี่น้องเลยจังได้กะอยู่ดีไม่แห้งเบื่อสุขุขุคคนนั่นแหละเอฟซีที่ว่าเข้ามาติดตามให้กำลังใจ รุ่นกันคิดว่ามันสืบพ่อได้กับพ่ออยู่พี่น้องเดือยพี่ดินพี่ดินมาเบิ่งมันคือน้อยบัดเป็นรุ่ดขึ้นมาได้ไายพี่น้องเลยจะได้ตักเอวอีกบ่หรอยังได้กะประมาณนี้คลิปนี้พี่น้องเนาะสบายดีเรื่องจอยเด้อพี่น้องเลยประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะยังได้กะวก็สุขุคุณเอฟซีฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้น้องจอยเพิ่นชะดินเทือนเพิ่นเองเนาะพี่น้องเนาะบางยากโรกเรานะเราหุงนาทีของเราเราเห็ด ่ยงทุกอย่างเพราะว่าเราไมมกับเรากบกับอ่าลุงช่างเบิดมือสองคนเราคนไมโกมึงใหญ่นี่จน,บนเบิ้ลแอบเราก็มาเฮ็ดเวีย้ยของเราบ้านี้พี่น้องเลยคลิปนี้ก็เวียงกับสีดำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเลยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพระสุภทุกคนเด้อเนาะ